สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็ จะมา แนะนำการ สร้างบ้านนะ คือ หลักๆเนี่ยก็คือ สิ่งที่จะต้องหา ก็คือที่ดินนะ คือต้องหาที่ดินที่มันถูกใจนะ ว่าตรงไหนแล้วก็ ตรงไหนที่มันสร้างบ้านได้ด้วยนะ คือไม่ใช่แบบ อยากสร้างตรงไหนก็ได้นะ คือดิฉันก็ มาสร้างตรงนี้เพราะว่า มันอยู่ติดน้ำตก หาแบบที่แบบนี้มานานมาก แล้วก็แบบ คือบางที่มันไม่ได้แบบนี้ไง มันแบบ มีพวกโจรอะพวกมอนที่เราจะต้องไปตีอะคือมันอยู่ในบริเวณบ้านเรา มันรู้สึกแบบ ตังหงิดตังหงิด คือเราต้องอยู่ด้วยความสงบ ก็คือการจะสร้างบ้านก็คือถ้าเราเล่นที่ คอมพิวเตอร์ PC นะ เราก็กด F4 แต่ถ้าเล่นจอยก็คือดิฉันไม่รู้ เพราะดิฉันไม่เคยเล่นจอยนะ แล้วก็กด คำว่า B เราก็มาเลือกว่า เราคราฟอันไหนบ้าง แต่ว่าสิ่งที่แนะนำก็คือ ถ้าเราไม่รู้ว่า เฮ้ย เราจะต้องคราฟอะไรยังไงนะ คือเราต้องมา หาวัตถุดิบก่อน ก็คือวัตถุดิบก็คือตัวเนี้ย นะ ยกตัวอย่างนะ วัตถุดิบก็คือไม้ พวกไม้ไม้เนี่ยก็คือเราต้องไป ตัดไม้ไผ่ นะ ไม้ไผ่แล้วก็หินเป็นสิ่งสำคัญเลยนะ สองอย่างเนี่ย ไม้เนี่ย เราต้องตัด ที่ต้นไผ่ คือต้นไผ่เนี่ย จะต้องเป็นต้นที่มันแบบ รากมันอาจจะสูงนิดนึง ไม่ใช่ไอตัวรากที่มันจะมีเขียวๆนะ ต้องรากที่มันแบบสามารถตัดได้ ถ้าไม่รู้ว่าตัดต้นไหนได้ลองตัดก่อน ถ้าตัดไม่ได้แล้วเปลี่ยนต้น แล้วก็หิน คือ หินเนี่ย เราสามารถเดินเดินเดินแล้วเราเจอ แต่ถ้าแบบ เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าหินมันอยู่ตรงไหนบ้าง กดตรงที่แผนที่นะ แล้วเราก็กด ตรง รูปใบไม้ เนี่ยจ้ะ แล้วเราก็เลือกเลยว่าเราจะหาอะไร คือเราจะหาหินใช่ไหมเนี่ย อันสุดท้าย เราก็กดหินแล้วมันก็จะโผล่ที่ แผนที่นะ ว่าตรงนี้มีกี่ก้อน ตรงนี้มีกี่ก้อน แล้วเราก็วาร์ปไป แต่ถ้าเรายังไม่วาร์ป ยังไม่มีวาร์ป เราก็เดินไป save ไปก่อน นะ แล้วก็ คือบางคนก็แบบ เฮ้ยพี่ผมจะวางยังไง คือ ไม่ต้องวางจ้ะ เรามีแบบอยู่แล้ว ก็คือกดตัวเบียร์เอ้ยตัวบีเหมือนเดิมนั่นแหละอะแล้วเราก็ กดตรงเนี้ยก็คือแบบนะ ว่าเราอยากสร้างอะไรบ้าง ประมาณเนี้ย คือเราจะสร้างบ้านของเรา ที่เป็นบ้าน3ชั้นก็ได้ แล้วก็กด ปุ๊บ สมมตินะ เรากด F ถ้าเป็นคอมนะ เราก็กดมาวางตรงที่เลข8 แล้วเราก็กดเลข8มันก็จะเป็นอย่างนี้ให้เราเลย เราสามารถ สร้างได้แบบเป็นร้อยหลังก็ได้นะ ถ้าขยันหาวัตถุดิบนะ บอกไว้ก่อน พอเราวางเสร็จใช่ไหมเหมือนตัวเนี้ย <coughs> แล้วเราก็ต้องหาไม้เหมือนที่บอกกับหาหิน พอเราหาเสร็จแล้วก็ เราก็มากดเลย กด ตรงเนี้ยเห็นปะ ตรงที่มันสีน้ำเงินเนี่ย ต้องเอาตัว คือต้องเอาเมาส์เนี่ยมาวาง เหมือนเรายิงธนูอ่ะ ต้องเอามาวางด้วยนะ มันถึงจะ ทำได้ เห็นปะ ถ้าถามว่าสวยไหม มันก็สวยแหละ มันทำบ้านได้แค่เนี้ย แต่แบบเนี้ยคือง่ายมากเลยนะ เทียบกับสร้างเองอะ คือบางทีเราไม่จำเป็นต้องคราฟนะ คือบอกให้รู้ เราไม่จำเป็นต้องไปคราฟ เพราะว่าเราได้แบบมัน แล้วเราก็มีไม้มีหินก็คราฟไปเลย เพราะมันจะคราฟให้เราอัตโนมัติเลย เราวางไปเลย ใส่ไปเลย คือมันเหนื่อยมากเลยนะ ตอนที่หาของวัตถุดิบอะ ในอนาคตน่าจะมีฟาร์ม ทำฟาร์มได้ คือเกมแบบมินิเกมมันก็เยอะ นู่นนั่นนี่ก็เยอะ บางคนก็แบบ เดินผ่านๆไงไม่เก็บ มองข้ามไง แต่มันสำคัญนะ วัตถุดิบอะไรก็แล้วแต่ที่มันเก็บได้แล้วต้องเก็บนะ เหมือนพวกแมลงอะไรพวกนี้คือผู้เล่นใหม่เนี่ยคือต้อง ดูคลิป แนะนำนะ หรือว่าอันไหนที่เราไม่เข้าใจเราพิมพ์ใน YouTube เลย เผื่อมีช่องอื่นเขาแบบ สอนเล่นอะไรประมาณเนี้ย เห็นปะ ง่ายกระจิกเดียวเอง แต่ถ้าจอยเนี่ยไม่รู้นะ เพราะไม่ได้เล่นจอย ไม่มีจอย <laughs> สับจาง อ่ะ ทำ คือเราสามารถตั้งป้อมปราการได้ด้วยนะ คือทำได้เยอะเลยอ่ะ เห็นปะ ถ้าถามว่าจะสร้างเสร็จไหมแป๊บ ไม่น่าจะแป๊บหรอก <laughs> น่าจะนานเลยแหละ เพราะว่า หินไง หินคือหายากมาก ต้องรอให้มันแบบ เกิดอีกอ่ะ เห็นปะ แป๊บเดียวก็จะหมดแล้วนะเนี่ยเห็นกดอย่างเงี้ย จ้า คือตรงเนี้ยมันเป็นตรงหาที่ไหนใช่ไหมแผนไอ้บ้านไอ้พื้นที่ที่ดินตรงเนี้ย แผนที่จ้ะตรงนี้เลยจ้ะ ตรงที่มันมีเหมียวเนี่ย นะ หรือว่ามันจะมี quest ตกปลาอยู่เนี่ยมินิตกปลาถ้าคนอยากหานะโอ้ยเห็นดอกไม้ว่ะไปเก็บก่อน คือถ้าใคร ไม่รู้หรือไม่เข้าใจอันไหนหรือว่าอยากรู้ว่าอันไหนทำยังไงนู่นนั่นนี่ก็เม้นมาได้นะ ว่าไงเหมียวเหมียวก็สำคัญ ต้องลูบหัวมันทุกรอบเพราะว่าไม่ว่าเราจะเห็นที่เมืองไหนก็แล้วแต่เราต้องลูบหัวมัน เราจะได้ของรางวัลจากมันนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ